สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้พอดี ออกมา สวนนะครับ ตอน เช้าเช้ามาเจอ คุณน้านะครับ ท่านหนึ่ง ท่านเป็นนักล่าตาลนะครับ นี่แหละครับ เล่นของสูงครับ อันนี้ก็เลยมาเจอน้าก็มา ขอ ถ่ายน้าหน่อย นี่นะครับ นักล่าตาลนักเล่นของสูง กรรมวิธีของน้าก็ใช้ ใช้ไม้เนาะครับ ในการสอยเนาะ นี่ครับ น้าใช้ไม้นะครับ ในการ เขาเรียกไม้อะไรนะ
ไม่ตะขอไว้ตัด
ไม้ตะขอสอยตาลนะครับ นี่โอ้โหต่อแค่สองท่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ น้าเขาก็มีวิธีการเลือกนะครับ เดี๋ยวจะมาคอยถาม ว่าวิธีเลือกของน้าเนี่ย ดูยังไงครับว่าตาลแก่ตาลอ่อน ตาลมีกี่สายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวให้น้าเขาสอยก่อนตอนนี้ ชมบรรยากาศก่อนนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับที่ผมดู คร่าวๆนะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่ตาลหม้อแล้ว
เป็นตาลเขียว
ตาลตาลเขียวนะครับ ซึ่งก็หาดูยากเหมือนกันนะครับตาลพันธุ์นี้ นี่ฮะ แถว นี่ก็คือแถว อ่าบ้านพันชนะนะครับ ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็แถวบ้านผมเองนี่แหละครับ ตาลก็เป็นต้นตาลของ คุณตาในหมู่บ้านผมนี่แหละครับ แต่น้าน้ามาจากที่ไหนนะครับ
บ้านดอนครับ
น้านี่อยู่บ้านดอนนะครับ ก็คือปากทางนี่แหละ
นี่นี่นี่ นี่ร้อนมัน
นี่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 น้าอะไรครับ
ชื่อนักกบครับ
นักกบครับ อยู่บ้านดอนก็นี่แหละครับ ติดกับหมู่บ้านผมนี่แหละ นี่นะครับ นี่เป็นผู้ที่มีความชำนาญในการ เก็บตาลนะครับ หรือขึ้นตาลนี่ครับเนื้อครับ โอ้นี่สวยเลยครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศการสอยของน้าก่อนนะครับ นี่ ตาลต้นนี้นี่ ประมาณกี่เมตร นี่ครับ สูง
หมดแล้ว
สูงมากครับ หมดแล้วนะครับ หมดแล้วครับ
เดี๋ยวต้นอ่อน
นี่เหลือแต่อ่อนๆได้ไปหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกทลายนะครับ ที่เห็นอยู่ไอ้ที่ค้างก็ร่วงแล้วมั้ง ร่วงแล้วเนาะ นี่นะกบเอาไปตั้งขายตรงไหนครับ
ไอ้ในตลาดนะครับ
ในตลาดนะครับ ตอนนี้ราคาดีไหมครับนะกบ
ผมก็สามสิบบาท
ผมเคยซื้อตรงหน้าโรงข้างโรงพยาบาลอ่ะ
แล้วอีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ คู่แข่งหลายไหมในเขตบ้านเอง
หลายครับหลายเจ้า
<laughs> คู่แข่งหลายเยอะ
ก่อนไม่มีละ
แต่ก่อนไม่ค่อยมีเนาะเดี๋ยวนี้ราคามันดีไง ตาลราคาดี
มันไม่มีงานทำกัน
แล้วงานก็ เศรษฐกิจอย่างงี้ครับงานก็ไม่ค่อยมีครับ แต่ตาลนี่ก็ หาไปเท่าไหร่ก็หมดเนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวมาถามนักกบอีกทีเนาะ นี่ครับโอ้โห มันเป็นตาล ขาวนะครับตาลเขียวอย่างนักกบว่าครับ ตาลเขาก็มีหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ ที่เด่นๆแถวบ้านผมก็จะเห็นอยู่ สองสายพันธุ์ ตาลเขียวกับตาลหม้อตาลหม้อนี่จะลูกสีดำนะครับ แล้วก็มีอีก ชนิดหนึ่ง ที่มันไม่ค่อยดำมาก ใช่ไหม
ครับเป็นสารหมูสารอะไร
ตาลหม้อนี่นี่เนื้อ นี่ กี่รอนตอนนี้ขายขายเป็น ยังไงนะครับ
มันก็ เขาใส่ถุง
อืม
เป็นทำแพ็ค
อ๋อครับครับถุงละสามสิบ ประมาณสองลูกก็ได้ละมั้งถุงหนึ่ง
สามลูกกว่า
สามลูกถุงหนึ่งครับนี่ครับ นี่เซียนเลยครับนี่ดูวิธีเฉาะเฟิบ หัวก็ขายได้ใช่ไหมครับนะกบ
ได้คนเฒ่า
คนเฒ่าก็ชอบกินหัวตาลนะครับหัวก็คือส่วนนี้นะครับ
เฒ่าครับ
นี่ เอานี่ตูดหัวมันจะนี่นะครับนี่นะครับ คนแก่จะชอบเอาไปต้มจิ้มนะครับ มันก็จะมีรสขมหวาน
เอาหัวไปไหมพุ่นน่ะ เอาหัวไปต้มนะ
ดูนะครับเจ้าของครับ
ไฟถูกกระตอนลงมาไปเดี๋ยวหัวเลย
นี่ฮะ ข้างบนก็ยังเหลือเยอะนะครับ เหลืออยู่หลายหลายเครือเลย หลายทลายนะครับหลายทลาย โคราชบ้านผมก็จะเรียกเป็นทลายเหลือหลายทลายอยู่นะครับข้างบนนู้นนะครับ ก็ ยังอ่อนอยู่นะครับอีกประมาณ ประมาณกี่วันนะกบมาเก็บได้นี่
มันเนี่ย ผมหกเจ็ดวันเลยครับ
อีกประมาณหกเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งครับมามาเอาได้อีกนะครับ
ไปไปมาวันเสาร์ที่ว่าเสาร์หน้าแหละจะได้อีก
เออ
แต่ว่ามันก็เนี่ยนะหมูเนี่ยก็จะได้อยู่
ครับ นี่ครับ
แต่เขาไม่มาเอาก่อน
คือผมเห็นขายอยู่หน้าโรงพยาบาลด่านนะครับเท่าไหร่ก็ไม่พอตอนนี้ ตาลนะครับเป็น ผลไม้ตามฤดูกาล ข้างๆก็เป็นตาลเหมือนกันครับ แต่เป็นตาลตัวผู้ อันนั้นใช้ทำน้ำตาลได้ครับ น้ำตาลสดแต่ไม่มีผลไม่มีลูกให้ นี่ครับ นี่ครับเป็นพืชที่ ปลูกแล้วไม่ต้องดูแลครับ อยู่กับเรา หลายสิบปีด้วยครับเป็นร้อยปีก็ได้ครับ แต่ต้นจะสูงนะครับก็เลย จะให้ผลผลิต ทุกปีนะครับถ้าเป็นตัวเมียตาลตัวเมียครับตาลก็จะมีเพศผู้กับเพศเมียถ้าเป็นตาลตัวผู้ก็เหมือนต้นนั้นนะครับที่ผมบอก นั่นนะครับเขาจะมีงวงๆนะครับก็คือไม่ให้ผลผลิต จะมีงวงอย่างนั้นออกมาแต่สามารถทำน้ำตาลได้น้ำตาลสดนะครับ ส่วนตาลตัวเมียก็นี่นะครับจะให้ผลผลิตอย่างนี้ ต้นสายพันธุ์นะครับที่ด่านขุนทดก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์ ตาลหม้อกับตาลขาว เขียวนะครับ นี่แหละครับปลูกไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับปลูกไว้ริม ริมรั้วแต่อยู่ในที่ของตัวเองนะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ แล้วก็จะทำให้เราได้ผลผลิตแบบนี้ครับโดยที่ มีคนมาตัด เองเลยนะครับมาตัดเองขึ้นเอง เราก็รอมารับตังค์อย่างเดียวครับ ส่วนราคาก็อยู่ที่ตกลงกันนะครับ ตอนนี้ราคารับซื้อเท่าไหร่นะครับ
ซื้อไหนนะครับ
เนี่ย ซื้อตาลเนี่ย
ซื้อลุงสี่สิบบาท
อ๋อนี่ครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ <laughs> สี่สิบบาทนะครับ ส่วน เจ้าของสวนก็ไม่ได้ดูแลอะไรนะครับก็ปล่อยธรรมชาติแต่ก็นี่นะครับผลผลิตที่ได้ ถือว่าช่วยๆกันนะครับ อีกคนก็เอาไปขายก็กว่าจะนั่งขายก็ใช้เวลาเหมือนกัน ในการปอกในการอะไรนะครับ โอเคครับ นี่นะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะกบนะครับ ที่ให้ข้อมูลแล้วก็พามาดู ขอบคุณครับเดี๋ยวจะตามไปดูอีกถ้าไปเจอที่ไหนอีก <laughs> เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งเยอะครับนะกบบอก โอเคขอบคุณและสวัสดีครับ นี่เอาให้ดูด้วย เออ